ครับอาจารย์นฤดีคริสธานินนะครับ ท่านเป็นกรรมการบริหารบริษัทยูริก้าคอนซัลติ้งจำกัดนะครับ ประวัติการศึกษาท่านสักเล็กน้อยนะครับ ท่านจบวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ สายการสื่อสารการสื่อสารการตลาดเชิงบูรณาการจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นนะครับ นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาโครงการเพิ่มศักยภาพด้านการตลาดท่องเที่ยวให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้และผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ สอนให้กับมหาวิทยาลัยชั้นนำใน ในประเทศอีกหลายหลายหลายที่นะครับผม ครับและนอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้เขียนหนังสือนะครับ คู่มือคู่คิดเส้นทางนักเส้นทางสู่นักการตลาดท่องเที่ยวสำหรับอปทนะครับ และผู้แปลหนังสือ ไอ เอ็ม ซี Next Generation ที่เขียนโดยศาสตราจารย์ดอนชูนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอเรียนเชิญอาจารย์นรดีคริสธานินครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่ายเนี่ยเป็นเวลาช่วงเวลาปราบเซียนนะคะ ทานข้าวกันอิ่มไหมคะ โหอิ่มเหรอคะ ถ้าอิ่มนี่วิทยากรก็จะเครียดนิดนึงนะคะ ช่วงบ่ายนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของการสื่อสารอย่างไรให้โดนใจ เอ่อจริงๆลูกค้าก็ไม่ใช่ลูกค้าหรอกนะคะ เขาก็คือนักท่องเที่ยวของเรา คะ อะไรนะคะ อ๋อให้เปิดไฟเหรอคะ มืดไปนิดเหรอคะ เปิด ลองดูนะคะ เปิดไฟไหมคะ หรือว่ามืดแล้วจะชวนง่วงนอนใช่ไหมคะ เหมือนโรงหนัง เดี๋ยวลองดูนะคะ เปิดไฟถ้าเกิดว่าดูสไลด์ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวอาจจะค่อยดิมมันลงมานะคะ ก็ ทุกท่านมีเอกสารอยู่ มีเราจะมีสรุปเอกสารที่เป็นเนื้อหานะคะ ส่วนใหญ่เนื้อหาจะเป็นรูปภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่าน โฟกัสกับ รูปภาพมากกว่า แล้วก็อยากให้ session ในช่วงบ่ายนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราจะใช้คล้ายๆกับเก็บเอาไอเดีย เก็บเอา inspiration ต่างๆเนี่ย เผื่อว่าจะมีจุดไหนบางบางอย่างเนี่ยเราอาจจะทำอยู่แล้ว หรือบางอย่างเราอาจจะทำได้ดีขึ้น จะมีวิธีการสื่อสารอย่างไรที่จะโดนใจกลุ่มเป้าหมายนะคะ สามเรื่องหลักๆเลยช่วงบ่ายนี้ง่ายมาก อย่างแรกคืออย่างที่อาจารย์ชลิตคุยไปแล้วเมื่อเช้าแน่นอนเรื่องของความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทุกท่านอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวท่านรู้อยู่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับท่านมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันถึงเรื่องของเทรนด์เรื่องของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หัวเรื่องที่สองการวางแผน อันนี้จะไปกันอย่างรวดเร็ว เพราะเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้เนี่ยก็มีการวางแผนกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาดูว่ามีจุดไหนบ้างที่เราสามารถจะทำให้มันรัดกุมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนสุดท้ายเราจะเป็นเราจะมาดูเครื่องมือกันนะคะ บางเครื่องมือใหม่ๆที่อาจจะช่วยท่านสามารถประหยัดงบประมาณลงไปได้นะคะ ลงทุนเยอะๆในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าลงทุนน้อยลงในเรื่องของตัวเงินนะคะ จะทำอย่างไร ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข่าวปีที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเป็นไงคะ เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเยอะมากเลยใช่ไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทั้งในส่วนของบ้านเราเอง ซึ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องอะไรบ้างทั้งเรื่องที่แมนเมดกับเรื่องที่ธรรมชาติได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นภัยพิบัติต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในแหล่งจากคนที่มาท่องเที่ยวด้วย ใช่ไหมคะ บินลาเดนเสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นกับเราไหมคะ โดนเหมือนกันนะคะ คนคนจะไปเที่ยวนี่เครียดเหมือนกัน นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันอาจจะคิดมากขึ้นในการวางแผนการท่องเที่ยวของตัวเอง หรือคนจะไปเที่ยวประเทศที่เป็นประเทศมุสลิม อาจจะคิดมากขึ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะมีเหตุการณ์อะไรอันตรายหรือเปล่า ใช่ไหมคะสึนามิแน่นอนมีผลกับการท่องเที่ยวของเราแน่นอน เพราะฉะนั้น ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆ ก็กระทบกับการท่องเที่ยวของประเทศของเราเช่นเดียวกัน นะคะ เรื่องของอสังหาแน่นอนมากมายนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถสรุปออกมาได้สามเรื่องหลักๆ ทำไมบอก เอ๊ะ ทำไมวิทยากรมาพูดเรื่อง ไอ เอ็ม ซี การสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการ แต่จะต้องพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงด้วย การเปลี่ยนแปลงเป็นแกนหลักที่จะทำให้ท่านออกแบบการสื่อสารให้โดนและตรงใจ ถ้าเรายังสื่อสารแบบเดิมๆ วิธีการแบบเดิมๆ แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมีสามแกนหลักๆ เรื่องของ tourist หรือนักท่องเที่ยวก็ดี ผู้บริโภคก็ดีนะคะ เรื่องของตลาดที่เปลี่ยนไป หรือเรื่องขององค์กรที่เปลี่ยนไป iPad สอง เกิดขึ้นมาใหม่ กระทบเรายังไงคะ มีใครเป็นเจ้าของหรือยังคะ ช่วยยกมืออย่างภูมิอกภูมิใจได้ไหมคะ วิทยากรสั่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ได้มาแต่ฝา ตัวยังไม่มานะคะ มีฝาส่งมาแล้วที่บ้าน แต่ว่าตัวยังไม่มา เกิด iPad สอง มีผลกระทบอย่างไรกับการท่องเที่ยวคะ มันหลอมมันเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในการแบ่งปันประสบการณ์ในการท่องเที่ยวของตัวเอง iPad สองเนี่ยไอ้มือถือเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เอะอะอะไรก็ทำไมคะ Facebooking ใช่ไหมคะไปเจออะไร ถ่ายรูปแล้วสมองเนี่ยคิดคำนี่ไม่ได้คิดว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าจะเขียนแคปชั่นว่าจะ Facebook ว่ายังไง ใช่ไหมคะอันนี้คือการแบ่งปันประสบการณ์แต่ iPad นี่เกิดอะไรขึ้นคะ iPad นี่คนเราสามารถถ่ายวิดีโอ แล้วตัดต่อวิดีโอณเวลาที่นั่งอยู่ณสถานที่นั้นริมหาดพัทยาเนี่ยค่ะสามารถแบ่งปันภาพของพัทยาที่เป็นเสียงจริงตัวจริงผ่านทางประสบการณ์ของเขานะคะแล้วมันเร็วมากเลยตอนนี้เนี่ยเพื่อนจะไปเที่ยวเนี่ยก็บอกเพื่อนอีกคนนึงบอกอย่าลืมเอา iPad ไปด้วยนะ เอาไปทำไมคะ เอาไปถ่ายรูปบอกฮะ ถ่ายรูปด้วย iPad เนี่ยนะบางคนต้องมีขาตั้ง กล้อง iPad นี้ไว้เลยนะคะก็เป็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดเอ่อพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของเอเจนต์เรื่องของใครจะเป็นที่ปรึกษาในการจะบอกว่าเอ๊ะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่สิแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคะด้วยอินเทอร์เน็ตแน่นอนว่าคนเราเนี่ยพยายามจะออกแบบประสบการณ์การท่องเที่ยวของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีกลุ่มท่องเที่ยวเนี้ยเยอะมากๆคือคนที่เขาเรียกตัวเองว่า self steering tourist อันนี้เป็นวิจัยของทางฝั่งยุโรปเขาเลยนะคะว่าจะมีพฤติกรรมนักท่องเที่ยวแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ self steering tourist คืออะไรยังไม่มีคำแปลเป็นภาษาไทยค่ะ นักท่องเที่ยวที่คัดหางเสือด้วยตัวเองไม่ใช่นะคะคือออกแบบประสบการณ์ด้วยตัวเอง นะคะรู้ว่าฉันจะไปไหนต้องการวัตถุประสงค์อย่างไร จะออกแบบทริปของตัวเองอย่างไรนะคะเดี๋ยวนี้สมุยเขาบอกว่าเขามี plan ละว่าจะมี ซี ซี ที วี ติดทั่วเกาะเพื่อเพิ่มเรื่องของการ safety ซี ซี ที วี ติดทั่วเกาะเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่รู้ว่าเป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่านะคะแต่นี้เรากำลังจะบอกว่ามันจะเกิดผลกระทบอย่างไรมันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแน่นอนว่าตอนนี้ มันมีโปรแกรมในอินเทอร์เน็ตที่คนเราสามารถดูถนนเนี้ยเดี๋ยวอีกอีกเจ็ดวันจะไปที่สมุยจะต้องไปอยู่ที่ถนนนี้สามารถดูได้เลยว่าถนนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรมีร้านซ้ายขวาอย่างไร ไอ้เว็บไซต์ของโรงแรมที่โฆษณาเอาไว้เนี่ยชวนเชื่อหลอกลวงหรือเปล่า นะคะเห็นภาพชัดเจนคือเขาจะพยายามออกแบบประสบการณ์ด้วยตัวเอง Nowism ณบัดเดี๋ยวนี้ค่ะคนเราเดี๋ยวนี้ทุกท่านในห้องนี้ด้วยเหมือนกันเป็นโรคนี้ไหมคะ ความจำอะไรนะคะสั้นรักฉันยาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ อาจารย์เอ่อเป็นอาจารย์สอนที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬานะคะนิสิต ความจำจะสั้นลงทุกวันทุกวันทุกปีทุกปีนะคะพอ สอนไปได้ยี่สิบนาทีนี้แทบต้องเต้นโคโยตี้แล้วนะคะยิ่งสอนช่วงบ่ายนี่ต้องหากลเม็ดเด็ดพรายทุกอย่างเพราะเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเป็นณบัดเดี๋ยวนี้ต้องการเดี๋ยวนี้นะคะลูกค้าก็ต้องการทุกอย่างเดี๋ยวนี้เหมือนกันถึงบอกว่าถ้าทุกอย่างมันไปอยู่ในถ้าเกิด สามจี เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆไอ้โรคระบาดอันนี้ค่ะจะยิ่งสำแดงแผลงฤทธิ์ออกมาได้เยอะขึ้นอีก on demand นะคะตามใจฉัน เป็นยุคของ